บัดนี้เป็นครั้งที่78ตรงกับวันที่26มกราคม2569ข้าพเจ้ารองราชเกียรับคุาเป็นวาจากรไทยพุทธมต์ลวายเป็นพุทธาธรรมปรจังข้าพเจ้าแรไทพุทธาในองค์พรความปรดิษฐ์แต่ะอาหลวงโสเปรหลวงโพ์ดีหลวงูสัตวตอทังครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของมณจินดาปณีขอเที่เวลาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาโมทนาราการสอนและอย่งกับเจ้านี้ขอรับพระบรราชายครูบาอาจารย์และพระบรวายโปรดประทาี่งพอจะเป็นสมาธิอันตนนัการศรีอยงมภัย บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรโตราคันตวเทวดาสัตวมรสัตวสุนันตตสัตวขมกขัธสัตเมิจรเตขีเรสีขาราเตจังุขมานิทิเราที่จมิวาธานิขหะรสเกเรปุมาะิยุติวัรตลเวเมยะกภคาติตันตกยมณีวราวนางตวเมสุนันตธรรมะสวรรค์อรยมนตธรรมะตัวนรกอรยมันตธรรมะสวิธนรกอิยมรรตบทสวดนามากา นโมตัสสะวัตตรตตัมมาุตะะวัตตะโตัมมธรรระสัตตะตตัมมาจัมพุตตบทสวนสัจะกริยาคานัติเมสัางังังพุตตเมสังวรังเอตนะสรเนสติเมตุสทานติเมสังงังยังท่มโมเมสรังวรังเอตนะสรเนสติเมฆตุสาติเมสรงงังยังสังโฆเมสาัวรังเอตนะสรเชนสติเมตุสัพพะตาบสวนมหากาลุธิโกนาโตติอธิคาถามหากาลุธิโกนาโตอัตตายะสัพพะปิโนภะนิวะปะตุิสัพพะปะรสัพ

สเกตสุวิหาติกาเปเวัตุสมิมาหานมาตาปกเกตัสติงปัญจมัตเตหิปกุเรหิสเปหวะอาราเตหิตสหิจโลกธาดุหิเทวตาเยปุจะะปงติปวาทนะเกสลกันจะอาเดก่จะตาสุทาวาสกิจกงเทวานังเอต่ัสียงกวัฒเกตสุวิหาติกาปรวัตุสมิมาหานิมาตาเป็กุศเกตัสติปัญจมัตเตหิปุเสเปวะอารเตหิตสหิจโลกธาดุหิเทวตาเยปุจะดนจะ จันนนะมยังปีเยนะพระวารเตนทุประสงค์กมิยะอุปสังค์กฤดวะพระโตโตะเกปะเจคาถาปัญสยมัติอาระคะตาเทวดาเสยทัพปินามาพระวาปเโสสนั้นจังวะปะหังสัสรยะปัสรยังจังวะปะหังสัพพะเจเระเอวะมะวะสุตดาวเวเสเตเวสุอัตระหิตาโพโตปุระโตปตาตุลังสุอาระคะตาเทวดาพระกตังกับวระวารเดวะเอกะมะนะเอตังสุเอวะนะติตาโคเอกาเทวดาวกตโตชดเกอิมังกะระภาสีมหาสัสปโยปาวะนะสัมมิเทวกายะสมาคตะอาคตะระอิมังธัมมะสัสปัญญาตัสไต อัปราชิต si. ่สังฆติอาระโคอัปราเทวตาระรสตวเกอีมังรปาสีตาระิกวสมาตหางโสติตังอัตฉอุชุกัมะคังสสารติวันตนิเหตวะอินทริยองลงนปุตตาติอาระโคอัปราเทวะตามระรสตวเกอีมังกรปาิเชตบกิลังเชวะปกิการเะกีลังอหันจามิชาเตจันติสุตาวิมาาจักูตาสุันตาสุสุนัาติอาระโคอัปราเทวตามระรสตวเกอีมังรปาศิ เยอกจินผูตรสรัตน์าสเสนาเตยเนสันติอภัยยะภูมิปะหายมนุสสาเทหังเทวกายังปาริปุริสัตติอรคะกิกวมเเยปุะิกเวทัสสสกาตสุเทวตาสานิปทตาของสิตะนตัันยยปิกสังขันจะเปิเติกเวอเฮสุัติมานังโตสัมมาสุตเตสมิปุกจานังเอตัปรมาวะเทวตาสเนปิตาเฮสุสัปิไมหังอิรหิ เยปิเตปิกเวอภวิสันติอนาคตปัฒนาตตัสมารตตาเตตปิปภวตันังเอตระปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาวบพิสันติเสรยถาปิมายังเอตระหิอาจิกิตาภิปิเกเวเทวะกายานันมะนิกิริยิตาภิปิเกเวเทวะกายานันมะนิเจติตามิิปิเกเวเทวะกายานันมะนิตังสุนาราสารุกามันิสกโรต้าปัสิสามิเตเอวัมปันเตติโกเตปิโกบรกโตปัจจารสุภาว่าเอตระโวจ่าสีโลกัุลกัสสามิยะตปุมาตตตาเยติตาคิริขะพลังเบตาตาสมัยตาปุตุสีหาวัสเนรารลมังสน โอทาราปบระาสุตตาว at ิปัสสันวลาเวลาปิญยพันติยทวาวันีกัปประวัตเวตตุอมิจตถาสาวกเกสเนรเตเทวกายาวิคตาตวินาปิโกเตจะอาตัปมังุสุตวาระตสสนังเตสัมปาตุะโหยะนังมรัสสานัตชนังอเปเกสตมัตโสหสังอสาสัตสัลิงสตังเอเกสานังมนัสสานัปปะทศงอเปเกสเนรเตเทวกายาวิสตาตวิชนาปพิโก เอวหังกิตตมิคิาหิอนุปรสสัตตสหสาายขาคุมากิป็นตวะอิทิวโรจุปันโตวนเสนมรนาพิมมรนาสิวะนังสหสาหิมวรายขานานาตวันโนอิทิวโรจุปันโตวนตเสนนมรนาพิมมิรนาิวะนังสาตาคิาติสหสายขานานาตวันโนอิทิวโรจุปันโตวนนโตตนมราิมมิตรสาสานีตวนโนอิจต วันวันโตยตเตมนนาปิกมมกุนาตปิวงเวสามิตาปจัสตายขานานัตปะดิที่ะดจนโตวันวันโตยสตเตมนนาปิกรมมกุนาตปิวงคุมพีโลราชไคโกเปปุทัสนเวนาปิโยนางสัตสหาสังยขานงไปยิทุปสติคุมพีโลราชคไคโกโสปารจะปิวงปริมจะสังราชาตะระโทปัตะติกนทัพปานังธิปติมหาราชาจเตโตปะตะเปสะพาโวอินทมานาพระประมัติที่มระ ทั้งนันจังราชาวิรุณโหตัปัสตสติภูมิพานนังกาที่ปติมาราชาจาตัวตัวพุทปิสัพพะวอินทมานามาพระอิติพนธ์โฉมโตวันมันโตยึดสิจนมรมนาภิกขมุกภิกุนัสมิงวันนำปัจจบันนิสังราชาเวโรบาโกปัสตสติคานานังกเปติมหาราชาจาตัวตัวพุทปิสัพพะวอินทมานามาพระอิติพนธ์โฉมโตวันวันโตยึตสัจนมรมภนาภิกขมุกภิกุณาสมณีวันนำอุจจาระจะตั้งราชากูเวโรตาปัโต รัชนบนานิิกุันตเวานผิัติที่สมรัชทายทิงตรกัตเเมนในรูมโกเวโรกานิามดตลติมาราชาสมันตาจโลอทิสตาธรรมนาอัตังสุ ว่านกลเวตวเวสังมาจะเวนโอสอาควันติกาตามายาคุเกตุเวเกตุวิปุตติปุโรตหะต่นะโอกามาแต่ตจะกินนมันตุนิมันตุจปานาโตอปามันโยตเตวะสุโตสมาจัิจิตตเสโนจากคันทะพโพนโรราชโสปอาคูปัจิกเตวะตินพลูสวัจสาเอเตยันเจราชโนคันทภาสาหลุพิโมมานาิกูังตมิติมนังอาตาคูนาภาษานาคาเวสานาสหตัจกากัมภาลัตาราอาคูปายาคาสายตรพีแบมุนาชตถาจะอาคูนาคาเะตเตโนเอรา สารนันติติพย์ทีจะทีตแชร์ปักขีวิสุตตะจากภูเวหายะตาเตวะนวัชปัตตาเจสราสุปันทะอติเจสนาบรมวิญตาณานาคาราชานามาสีสุวรรณนันทกิมมังติพุทโธสัตนะอุตาหิวายาตานาคาสุปันนาจตังกมังสุปุตังทิตฐาวัจระหัดเถนะสักมูทังอสุราสิตาปัตตโลวาสวาสเสตอิทิพันโตยัสโนคาลักขาจามุตนมาอสุราทานะเวขะตาวิภัจจิตสุติจักรพาราโทนุติตาคัสัปตะพุตตานันตเพเวโลจนะมะกาส um ันนัมปยนิิปปะทาคุณติงวนั อาโปจัตเทวาปริวิจัตเตโชวายุตนาคภังกรุนาบุราเทวาโสมโหจตรสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายัสสติโนธารเสตสะลกายยตเป็นนานาตตะวณิโนอิติบันโตจิมันโตวันนุมาโตยัสสติโนมรุปนาปิกกรรมมิกรังตะวติงวโนังเวนทูจัตเทวาสาริจจะอาสมาจัตทุเวยามาจัดสุศมีสหเทวาจันทบมาคูบรักิตาสุริยสุปสหเทวาสุริยมาคูบรักิตานักตันนิปุรักิตวาอาคุมันทะวาหัการวสุนางวาสโวรสเตโตสัากุปาคาปิริตะตเตเตสะกายาสะเพนานาตตะวณิโน อินิมันโตช่วยมันโตวันนวันโตยิสติโนมรัตนานาปิกามมิกังตมติงวานางอาราโกสาบุเทวาชาลัมมิคิสิขาริวะอริตถากาจะโลชาจะอมาบุพพานิพพิสโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตตาเจเนสกาสุเลยยัตุระอาคูอาคูวาสุเวเนสินโนทัสเศรษฐากายสัพเพนานาตตาวันิโนออินทิมนโตช่วยมันโตวันนวันโตยิสติโนมรัตนานาปิกามมิกังตมติงวานาง สมานามหาสมานามนุสสมนุสสุมาคิตถาปุรุสกาอาคูอาคูมัโนปุรุสกาอาคูริโยเทวายจะโลหิตตวเสนโนปลข้าหาปลข้าอาคูเทวายตัดจิโนระเตเตทระกายาสเป็นนานะตวเดโนติวโดยเมันโตวันมันโตยะดตัดจิโนมรัสนาปิกมุมมิโกนาตมินิวนาสุกากาลุมาอาลุณาอาคูเวกานาสัสหะโอทารตะกัยปะมโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามัตตาหาละคาชานมิสกาจายตัดจิโนทะนะยัง อาคาปชุนโนยูทิสาวสติถ้าเศษเตยะทกายสเพนานะตะวันอนโนยิพเทอจุมนโตวันนวันโตยตรโนมรัปนาภิกรรมุคุระสติงวยางเขมิยาตุจามายามาคันะกาตยสรโนสัมพิการามาสตะจดินนามาสอวานิมานะกัจจนอากุอาตะคุบริมิตาถ้าเศเตยตทกายสเพนานะตะวันนโนิพเทจุมนโตวันนวันโตยตโนมรัปนาภิกรรมุุระสติงวยางสันเเรเทวานิกายาสเพนานะตะวันเโนนามันวายเยอาคตุงเยตันเยสเถรสา ขตราคจัตังวะสสังสุภมาบรรตตตะผู้ดที่มโดสหสัตะุมารตโสจโสรปสปฏิโมนาสาัพะมนควานามังโมมาปฏิติอุปปปโนจิติปันโตพิสมากาโยยะสติโตทัศสัสระอาคูปันเจกสวัติโนเตสันจังสโรอาคาหานโตบริวาริโตเจจัสัพทอภิเกตเเจเตเวสภมรเกมารเสนอภิกามิปสสะคะธรรมิยเอาคตธรรตถาลาเคนัปนวัตโว สมัญตาเปรีวาไรทามาววสิตาโกตินังอิเิเตธามาเซโนกันหาเซเล็ตไปชายิปปนิธาตันมาหันตะสรางการวานะเพลระวังเจตาปะเุสโกเมโคตนะยันโตสวิตโตโกตตนาโซปิตาวัติสังโกโดอเสวะเสตจัจจสปังกินญายะว่าวกิจวานะจชกุมาราตัวมิชิตตถาสาวะเกตสันเนเตมารลเสนะอภิคณาเตวิจนาติโกโบเตจะอาจตามลพุลสุวาปะสัสนังวีตละกหิปักกมงเนสังโลมัมปิจะยูสเพวิีเดจัสังฆามาบยติตาเยตติโนโมทันติสปุเดหิสาวะกาเตจะเดสตาติ พอสวดจุลศิยากรน้ำมอเมปริเจชะสาตรัตนารยาธมิกาเตชะประสิทธิ์สีเทวนาลายประเม็สุราสิทธิปรมาจะอินทาจัดเจโลกาคัมพิลลการสมุทตาปูตุงกลงกาจะสัพพมาชัยยาประสิทธิ์พระบรเตชย์ยยะชัยะธรณีธรณีอุรติอุรตินาทินาศิชัยยะชยะละคนละตนละนิสัยนิลายเสนาเมรุ้ละปนะนราชิชัยยะชยะคัมพิลสโสปินาเกณนันาปิ นาทีปิศาสบุรตาลใจยะใจยะตงิทาลงคียะจยะสิกีธาณมุขะตาัยะยะบรุณมุขสาวตระราชจยะยะจำปาทินาคกุขัน์โตกใจยะยขันะเจคนัตโรสุพระโชสิให้บตรปาจใจยะใยะวโรณมุขยาตาจิดาเสนาลีโนะสุดที่นัตติชยะใยะสุขการทัีจยะยะตรณีสัตยสาชยะจุดสุใจยะสุใจใจยะชจยะตรณีสัตติสตาใจยะยะมังกราลัญชา่ากใจยะชยะบรุณนะยะกีชจยะชจยะละกสสุริชยะยะ เมนตะกนาชัยยาชาราชิราสัจชัยชัยยาปรวินสังพชัยยาชัยยะัตเกวสังยาชยาไม่ให้สโลกโรเลเทวะชตยยาชัยาพมมาสุลโคชัยยาชัยยานาโคเวลุนโกเวลุปกรกจัตติมาละวิอินโดจักเวนะเตโยจักุเวโระระโนปิจัอะคีวายโยปะจุุโหกุมารโร ตาตารัทโกอัตรสมาเดวสิทธิตาปัสสะอัตโยอิสิโนสาวกาสัพยยลโพโดเตยยาธรรมโมตสังโฆตตาสปาโรตชายกังเอเตนะเซเจชนะเสติพนโดเตเอเตนะปุตเตชนะฮงดูเตเชยมังกลังสยโยปิพุรัสสตริมตัวยมราชสัตปิมตปราชโยโขโศยโพธิปันเดปโมนิตาเชยรัชาปัมะคณามิสินโนสยโยปิพุรัสสตริมตยมราชสัตปิมตปราชโยโขโศยโพธิปันเดปโมนิตาเชยราาอินทาณามิสโนสยโยปิพุรัสสตริมตยมราชสัตปิมตุปรา เจยดาธาเทวคานามิเซโนตยปุระสัาสดมโตยมุรสัาสปิมัโตปาราสชโยโอโสยพอดีปะเทโตาเจยดาธาสุปนักานามิเซโนตยปุระสัาสดโตยมุราสัาสปิมัตโตปาราสชโยโอโคสยามอดปริโตุาเจยดาทานะคนามเซโนยปีุรัสัสสดโตยามุรัสซสปิมโตปาราสชโยโอโคสยพอดีประทโปรตาเจยดาธาและพมักนามเซโนเยเชยันโตบริยมเรซักยันนานวัฒโนเอวันตวะปริโยโหหิเยสุเจมังคะเล Apa hasil barang kisi sepa tawai pokali api seke saput tanang angka patok pemoda di sana kanang sumang kala supa potang. Suhu di tang suka nol hotot tak tuh di tang pomai supra kinang kaya kamang wajak kamang mereka kinang mereka kinang menokang mamati di Lapan dan arat lokasi jadi pisu nanti konto jadi wasi di kayu ุกแังดุสัปดาลันตุสัมพัสตานังลันตุเจตสัางยากาติปาเตสังเพ่เลนตุมโนรัตายุตตกาเปุัุกสัวสวรหกาโลกาจปาเตสังนิวาเรนตุจตปทายะตุขัเจตสังขารลตุยาหัง คสวดธรรมนี้ยามาสวดตักเองว่เมื่สวตักเองตางธรรมัยมกวาสนาบรียังเวรอาทิเชรุบดีอนัทิติสัวอารมเดชกระกงกขวอมัเติติโนโรติปันเดติติิปุตติปจตุสุขภวะเอตตะวจะปวาริสเวตะดะตาาน world, ุปะตริสักราานังทิตาวะสานตุธรรมะติตาธรรมาิมาตะสัมเพริตังขานานิจารติตังการตุโสิสัมพุทธิติเมติตังพุทธิวาพุเมตวะอาจิกติเตติปจตุเปติปจตุสเติวิปุตติปจตุสุขตา

วสดพัตเดกระตาถาที่ต่างนานาขมยนธิกังคิอนาคตดังบุคคลไม่ควรําทีิถึสิ่งลบไปด้วยอะไรและไม่ควรมาวงถึงสิ่งใยมามาถึงนดัตติการปเนประดจ่อนาคตังซึ่งเป็นอดีตกลาไปแล้วสิเป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบันนดโยธรรดาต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 าิทังยังลทั้งฝังวิชาบรรุผเย ผู้ได้เห็นดังเกิดสุริยาในก่นนตมดม่ต้องเยก่วาาทาิจานว่าอาจจะว่ากิรม่างฟังยามมนสวเวความเพียเป็นกิตทในวันนี้ทัจะทุกปาตแม้ทุกนักฮิโนสังฆาเตนะมหันฯนันาจุนาขการผัดเปลีนต่อเวลาช่วมจะามากที่สหรับเราเอวรัสเซีบิลโและต่างประเทศตัางต่างเว็บเพจกระตุ้นตงวใส่ตัวอธินวนี้นนี้ผู้นยอมก่อในพุทว่าเป็น่ยูเ่นนั้นไม่เกี่ยวกมบนัวการเมสองกา สัเปังขารานิจจังการกิลังกาจิตใจแล้วอนนำทานวลาชิไม่เวิเที่เกิดราแตัปม่เราให้ไปตัเปังขารการสังารหุังจิตใจแล้วทนำทานวาิไม่วิทุตยัก้ากิเราแต่เจแต่เปรมานตาสิ่งอะไรทั้งหมด้เป็นสังขาราชการนวลดาชินไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตวไม่ควรถือว่าเราว่ของเราว่าตัวเิของเราอาทุกความชีวิตทางชีวิตของมันยังจรงทุกวามมโนะความแต่เป็นของที่หนึ่งเอาวัดสาราระโยนได้จากปากอาเราเป็น ไอยังางโยจะแต่งานใารนี่ไม่ได้ดยุดนะเป็นวิญญาณนกแต่เวลวิญญาณท,ที่ตัวัเร่งเสียราจะิตแบบของทับปัติวิทที่แผ่นดินก็ยังกำลังอีกว,ว,ว่ารมดว่าท่านมาั้งแต่ในกระถางยังไม่ได้จ่องข้าาการทงนไปเลียกน้องุูกปลไ้ทำนินมกับเหรือสลับกับคนไปทำนาบันทึวันที่จันติอัาเกิดละยอมหนักไปไดสังวัวปตัตโมตุกโง,ง,งก็จะงงหลังก็ต้องการต้องการไปสุกอย่างยิ่งต่อไปตามนั้นดีจ้ะตลาดน้ำโขงด้ำตาโยไม่ได้สมโย ความสงสัยในความตายนี้จะไม่มีแก่เราเลยบทสวดไม่ตาอย่างขินตีอย่ากเก่ตีรดังกำลังไปหิบระังพุอย่างนอนมอนตุตุนตุบอนโตเจดว่ามัเนี่ติกระดาษที่กายตาดตัุกตางหดตัวุกาพนเดโดมตตาเป็นตารหดตัวุกาพนโตเมไตกหดตัวุดภาพปนต

ติทานะคะถายเดวดาสัมิวหหาวันดเปกะเลโปที่กเลหิตะติาธรรมะาเนนะพะบรมิตาโสสันเดทเวหะวันจะเดทใราชัะานะวกาตะิโผสารมกาทานนัปฏิบติกากามาจะเตทตานิี่มาจะเสราัปนะูตาสุกราวัตุเชราบูชาเยปิจันนัมมาบาสังเรจาตาอารบบาริกานยานิกาธรรมระปิติเตตะเปปิทุกัสักรดทสักยังตาดจะรั่งะนะโมธรรมะตาจะบุคลาสังโฆดุสมัควะอัตตาญาติเตน ดวัติงสัมปะบริยมะติธรรมะริยปวีเดเดปตะนาหงตุสเปปิปะนิโนปตะในสัมมาทารัมะปจันโตกาเลเดวะบวตตะวุติปาวายัสตะนาสุิธานิจุเมทินีมาตาปิตาจะอาจระชันเทศจังลกขันธิปุตตะเอวังธรเมนะราชานโปัญจังละขันตุสัพปทาเทวตาอุทยนคาตาตุกปัตตาจิตุขะไมยปราหมยยิปยาโตกะปัตตาจิติโทกาหงตุสเปปิปะนิโนเอตาวตาจะอามิห้สมปะธรรมเวนสัมปารสเปปิเดวันทุโตทะตุสัพปะสัมปะตถรปิยะตาลังสัตตัสัตสัทธ

อหันตนันตจตเจนะขมทมตบทาบรปตาเจนณาตยมัหันตานันตจตเจนะขมทมตรบุตโพทธาวรปตาเจระตยมัหันตานันตจตเจนะขมทามตรบุตรโพทธาบรปตาเจนตยมัหันตานันตเจตเจนะขมทมตรบโทาบระปตาเจรณาตยามังขันตนันตเจตเจนะขมทมตโพุทธาวระปตาเจนตยมัหันตนันตจตเจนะขมทมิตรบุตดยทาารเจรณาตยมัันตานันเจตามดตรวุตะโดยพธาราป ขออ้าพเจ้าขอับกาาวทวารเป็นพระลแด่สมเด็จพระรางเจ้าศรกิจพระบรมราชินีาถพระบรมราชลนีพันีหลวงพ่อเสวรรณาลัยข้อทีส,สองแห่งนี้นนนจงเป็นสัพพะสิธมงกแก่ข้าพเจ้าเก่ยวปลอดภัยจากทุกสงกรงภไยจนโอยมีแรงกายแลนกันสุริยปันคงเป็นสมาธิชอบทำคำว่ามีอดอยากยากจนพอย,ยาได้มีแก่ข้าพเจ้า ก่อนข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมันในบรณฑกรรมสอนเององสมเด็จสมมาสุุทรเจ้าดำรงความดีการสอนออกการงานอิทธิการที่พระดาษทั้งหลายผู้ได้บริจารณาสรุการมุกสนนี้โปรดเป็นสิบปจารปรนนับสองรว่าศมงครไปสู่วัตถุมงคลพระประดายอดเสร็จีตั้งฝ่ายใดทั้งฝ่ายเราลบในวัตถุมงคลทั้งปวงได้สามเที่ยงบรจัดตั้งขึ้นให้เปี่ยนด้วยพระธรรมวัตถุเดวันเข้ารัติธรรมราศสามสิทธิอำนวยโปรดได้เป็นสิบมงคลแก่ผู้กอบกองและบูชาทุกประการเทิด